สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าว manchesterunited กันนะฮะ เริ่มกันที่ manchesterunited มั่นใจนะฮะว่าจะสามารถปิดดีลไบรอัน เอ็มเบอโม่นะฮะให้ทันก่อนทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกานะฮะ เพราะว่าการเจรจายังคงดำเนิน ไปในทิศทางบวกนะฮะและก็แมนยูก็เหลือแค่ ปรับปรุงโครงสร้างในการจ่ายเงินเท่านั้นนะฮะ โดยที่ทางเบรนท์ฟอร์ดตั้งค่าตัวเอ็มเบอโม่ไว้ที่ 65 ล้านปอนด์นะฮะ โดยต้องการให้ทาง manchesterunited ต้องจ่ายเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ และทางนักเตะเองก็ มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเล่นให้กับทาง manchesterunited นะฮะ โดยฟิลไลท์ผู้อำนวยการกีฬาของทางเบรนท์ฟอร์ดเผยกับ สำนักข่าวสกายสปอร์ตว่าหากดีล ไม่เป็นไปตามที่สโมสรต้องการนะฮะเอ็มเบอโม่ก็พร้อมที่จะอยู่ทางเบรนท์ฟอร์ด ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะฮะ แต่ทุกอย่างก็ต้อง อยู่ในความที่เหมาะสมให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะจอแล้วก็จออีกจอแล้วก็จออีกนะฮะยังไม่จบสักทีนะฮะ แต่เมื่อราวๆสัก 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะทางเดอะมิเรอร์รายงานว่าข้อเสนอปรับปรุงใหม่ที่ทาง manchesterunited จะยื่นไปให้กับทาง เบรนท์ฟอร์ดนั้นอยู่ที่ราวๆ65 ล้าน ปอนด์พอดีนะฮะซึ่งตัวเลขใกล้เคียงกับทางที่เบรนท์ฟอร์ด ตั้งราคาเอาไว้มากนะฮะซึ่งถ้าหากว่ายื่นรอบ 3 นี้คิดว่าน่าจะจบแน่นอนนะฮะเอ็มเบอโม่ณปัจจุบันนี้ก็ พักอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ ซึ่งเป็นรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นสถานที่เดียวที่ manchesterunited จะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นเลยนะฮะโอ้โหขนาดเป็นอย่างซี่ก็แสดงว่าบางเทื่อถ้าหากว่าดิวลุล่วงหรือว่าตกเบรนท์ฟอร์ดตกลงขายแล้วสิกะ ทางเอ็มเบอโม่ก็จะสามารถเข้าร่วมกับทาง manchesterunited ในแคมป์ปรีซีซั่นที่อเมริกาได้เลยเนาะแบบสิเนาะ โอ้โหเห็นและเห็นรายงานมาว่าทางเอ็มเบอโม่ก็ไม่ได้ กลับเข้ามารายงานตัวกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะฮะเพราะว่าทางเบรนท์ฟอร์ดได้เรียกตัวผู้เล่นกลับมารายงานตัวแต่ยังไร้เงาของเอ็มเบอโม่นะฮะเพราะเอ็มเบอโม่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ ซึ่งรอที่จะย้ายไป manchesterunited นะฮะ โอ้โหก็หวังให้ริ้วนี้สำเร็จลุล่วงไปไวๆเด้อ เอ็มเบอโม่มันก็อยากย้ายเต็มทีแล้ว แอดก็บ่เข้าใจกับ ทีมซื้อขายของ manchesterunited คือกันนะฮะ ทั้งๆที่การซื้อตัวเอ็มเบอโม่ว่ามันบ่เกี่ยวกับดีลขาออกนะฮะก็คือแมนเชสเตอร์มียูไนเต็ดมีงบอยู่130ล้าน ปอนด์ในการซื้อตัวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายังบ่ทันแต่บ่ตกลงจ่ายจักเทื่อบ่ยื่นรอบ3จักเทื่อบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดอีหยังอยู่นะฮะตลาดซื้อขายมันนี่ฮักก็ได้คนเดียวนะฮะได้แต่คุณยานะฮะ คุณยาก็ใส่เงินไป 62.5 ล้านปอนด์นี่ก็ยังเหลืออีกบักหลายๆถ้าหากว่ายื่นซื้อ เอ็มเบอโม่มันก็ยังได้ส่วน ขาออกเขาก็ค่อยทยอยขายออกอ้าวเจ้าสิไป ขายออกแล้วจนจึงไปซื้อนี่มันสิมันก็บ่แม่นนะคะ ออกไปเว้ามาแล้วก็บ่แม่นเงินแอดเด้ แอดก็เลยเอา ก็บ่ได้ บ่แม่นเงินเฮาเนาะ <laughs> ถ้าแม่นเงินแอดนี่ โอ้ย แอดจ่ายเรียบร้อยเลย ให้มันจบแล้ว ย้ายมาเถอะ ซ้ำ 65 ล้านปอนด์นี่ แอดเซ็นบัดเดียวจ่ายเลยโลดอันนี้เนาะ โอ้โห ขอให้จบไวๆ เด้อ เอ็มเบอโม่เด้อ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห นักเตะฟรีเอเย่นต์ กองหน้าฟรีเอเย่นต์นี่มีแต่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจมี่ วาร์ดี้นะฮะ แล้วก็คาลเวิร์ต-เลวินนะฮะ โอ้โห ซึ่งเอเย่นต์ส่วนตัวของทางเจมี่ วาร์ดี้นะฮะ ก็ได้เสนอโอกาสให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญาฟรีกับนักเตะได้นะฮะ ถ้าหากว่าแยกทางกับราสมุส ฮอยลุนด์ หรือว่าโจชัว เซิร์กซีแล้วก็สามารถมาเอาเจมี่ วาร์ดี้มาเป็นสำรองก็ได้เลยนะ ถ้าหากว่าขายคนใดคนหนึ่งออกเนาะ หรือว่าถ้าหากว่าวาร์ดี้ยังบ่ดีพอ ยังบ่คัก อยากได้คัลเวิร์ต-เลวิน ก็ฟรีเอเย่นต์คือกันนะฮะ สามารถเซ็นโตมาได้ เอามาเป็นอะไหล่สำรองก็ได้ มีแต่ดีกรีโหดๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนว่าถ้าหากว่าจะไปเอาโมยเซคีนนี่ ทางแอดคิดว่าราคาค่อนข้างสูงนะฮะ เพราะทางพี่อ๋อตั้งเงื่อนไขปล่อยตัวไว้ถึง 52 ล้านยูโรนี่ โอ้โห สู้ไหวบ่ละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่อย ราคาขนาดนั้นนี่ถือว่าแพงนะฮะ ถ้าหากสิซื้อขนาดนั้นก็เอาราสมุส ฮอยลุนด์กับเซิร์กซีนี่พัฒนาให้ดีกว่า เพราะว่ายังมีอีกเนาะ โอบี้อีก ก็เล่นได้ดีอยู่เนาะ แล้วลุงคือจะขึ้นมาเฉิดฉายอีกเนาะ ส่วนถ้าเป็นสิไปหวังกับโอซิมเฮนนี่คือสิยากนะครับ เพราะว่าโอซิมเฮนนี่ก็ค่าเหนื่อยสูงนะฮะ แล้วก็ค่าโตก็บ่ธรรมดาเลยนะฮะ พอเห็นทางกาลาตาซารายยื่นไปหาให้นาโปลีเท่าไหร่ 75 ล้านยูโรยังถูกปฏิเสธเลยนะฮะ แล้วแมนยูข่อยสิเอาหยังไปสู้น้อ ขนาดเอ็มเบอโม่ 65 ล้านปอนด์ยังบ่จ่ายปานนี้เนาะ ยังต่อรองอยู่เนาะ ยังบ่เซ็นเช็คจ่ายจักเทื่อ โอ้ย ข่อยละอึดอัดนำทีมขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด้ และท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจนจบด้วยนะฮะ ส่วนแอดก็ฝากกระทืบไลค์ กระทืบซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ส่วนว่าทางเพื่อนๆ คิดว่าอยากได้ใครนะฮะ วาร์ดี้หรือคัลเวิร์ต-เลวิน ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะฮะ โดยส่วนตัวลึกๆ แล้วแอดคิดว่าชอบวาร์ดี้มากกว่านะฮะ คันถ้าหากว่าสิเอาแท้ๆ นะฮะ เซ็นฟรีมาไว้เป็นอะไหล่สำรองนะฮะ เพราะว่าเกมโต้กลับของวาร์ดี้นี่ โอ้โห ไวทะลุเลยนะฮะ ยิงคมด้วยนะฮะ และท้ายนี้ก็ขอขอบโตไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย